วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นครับ
ครับผมได้อะไรมาวันนี้
นี่ครับ Pop It ไฟฟ้าครับนี่มาเก็บกันเลย นี่ครับอันนี้ก็จะมีคู่มือด้วยครับ
อ๋อมีคู่มือด้วยเหรอครับคู่มือการเล่น
นี่ อันนี้ครับ
อ๋อแจ๋วเลยครับ
ครอบครัว Pop It
เราก็เล่นยังไงล่ะครับ
นี่ครับ
วิธีการเล่นนะครับ อ้าว เราต้องกดตามไฟเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ
อย่างนี้ครับ
เก่งจังเลย
แล้วปิดก็ตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเบาเสียง
ไหนลูก
นี่ครับ ตรงนี้ครับ
ให้เบาเสียงเหรอครับอ๋อเก่งเก่งเก่ง
ใช่ครับ
แล้วใครซื้อให้ครับเนี่ย
ยาแม่ครับ
อ๋อแม่ซื้อให้อ๋อเก่งจังเลย
ส่งตรงมาจากเกาหลีเลยครับ
โอ้ ตัวมาจากเกาหลีเลย เก่งจังเลย
นี่ครับหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อครับเก่ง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  ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ
ไหนครับโอเคใส่ถ่านตรงนี้
นี่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีก present
พอเรากดแล้วนะครับ นี่ เราให้เรากดตรงนี้นะแล้วมันก็จะพองขึ้นมาครับ
อ๋ออ๋อ
นี่ครับ
อ๋อครับเอ้ามีไฟนี่ไม่มีไฟเลย
มีไฟครับ ถ้าเราก็เปิดสวิตช์นะครับ
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
นี่ครับที่มือ
มีคู่มือด้วย วิธีการเล่นใช่ไหมลูก
ใช่ครับนี่
อ๋อวิธีการเล่นด้วยโอเคครับเก่งจังเลยโอเค
ด้านหลังกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่
ด้านหลังกล่องจะเป็นอย่างนี้ด้วย โอเค เก่งเก่งเก่งครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ